แล้วอ่ะ
ทำไมเนี่ยเป็นตัวอะไรเนี่ย
เอ้าหนูชื่อว่าธงค่ะพี่เอส
เป็นกระเทย
อย่าเรียกว่ากระเทยดีกว่ามันน่าเกลียด
โอ้โห
เรียกว่าผู้ให้ความสุขยามฉุกเฉินดีกว่าค่ะ
รูปร่างดีๆมึงนี่ไม่น่าเป็นกระเทยอย่าใกล้กูกูไม่ชอบกระเทย
ทำไมอะพี่เอส พี่เอส
มึงบ้าไปไหนป้า
หนูแอบชอบพี่เอสมาตั้งนานแล้วนะ
ไอ้ห่ารูปร่างหล่อๆเป็นกระเทย
ทำไมอะคะ
มึงไม่อายด้วยคนเยอะแยะเนี่ย
จะอายได้ยังไงแล้วก็คุณมันเป็นไปแล้วอะ
เกิดมาทั้งทีเป็นลูกผู้ชายมันเสียชาติเกิด
พี่เอสก็หนูเป็นแบบนี้หนูก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครนี่คะ
กูถึงว่ากูไปไหนตามกูตลอดนอนเนี่ยนอนแยกห้องไม่ได้ต้องห้องเดียวกัน
หนูกลัวผี
มึงแอบมาตลอดเลยเนี่ย เลิกซะเพื่อนขอร้องไป
โอ้มันเลิกไม่ได้หรอกพี่เอส
เลิกมึงเชื่อกูรูปร่างดีๆอย่างเงี้ยอย่ามาเป็น
หนูเป็นกระเทยหนูไม่ได้ปวดหัวจะได้กินยาแล้วหาย
นี่กูบอกมึงให้เลิกไง
หนูเลิกไม่ได้จริงๆไม่เลิก
มึงจะเลิกไม่เลิกไง อีบ้าอีห่าไม่เลิกไม่ต้องเล่นกับกู
โอ้โห เฮ้ย ไอ้นั่นเป็นหลักไว้ดีเว้ย
อีเอสกูถึงว่าลิปสติกหายอีเอส